สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาพูดถึงความแตกต่างใน Harry Potter กับศิลาอาถรรพ์ระหว่างในหนังสือกับภาพยนตร์นะคะ โดยแน่นอนว่าในแบบภาพยนตร์มีข้อจำกัดเรื่องเวลาเป็นหลัก รายละเอียดข้อมูลย่อมสู้ในหนังสือไม่ได้ เลยทำให้เกิดปมเนื้อหามากมายที่คนไม่อ่านหนังสือดูไปแล้ว จะต้องงงว่า เอ๊ะ มันเกิดขึ้นได้ยังไงนะ นี่ยังไม่นับอีกข้อมูลยิบย่อยหลายอย่างที่ถูกเปลี่ยนไปจากหนังสืออีก เพราะแบบนี้เมื่อมีการคุยรายละเอียดในเรื่อง Harry Potter เกิดขึ้น โดยคนส่วนมากจะยึดรายละเอียดจากหนังสือเป็นหลักมากกว่า แต่คนที่ดูภาพยนตร์อย่างเดียวมาร่วมวงก็อาจจะงงจนพูดอ้างอิงข้อมูลผิดกันไปคนละทางได้ งั้นวันนี้เรามาดูกันหน่อยว่ามีประเด็นโดดเด่นอันไหนบ้างที่ในหนังสือกับภาพยนตร์นั้นแตกต่างกัน โดยเหตุการณ์แรกจะเป็นเหตุการณ์ในสวนสัตว์ ในหนังสือนะคะ งูจะเป็นงูเหลือมบราซิลนะคะ ในภาพยนตร์จะเป็นงูเหลือมพม่า แต่ว่าจะเกิดจากการผสมพันธุ์ในสวนสัตว์เช่นเดียวกัน แล้วก็ในหนังสือนะคะ มีเพื่อนของดัสลีย์ที่ชื่อเพียสโพคิตไปด้วยนะคะ และเพียสโพคิตเนี่ยก็เป็นคนฟ้องลุงเวอร์นอนนะคะ ว่าเห็นแฮร์รี่พูดคุยกับงูนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่แตกต่างนะคะ ในภาพยนตร์นะคะ ดัสลีย์เนี่ยจะตกลงไปในตู้โชว์ของงูนะคะ แต่ในหนังสือเนี่ยคืองูเลื้อยออกมาแล้วก็เลื้อยผ่านดัสลีย์เฉยๆนะคะ ต่อมาจะเป็นเรื่องของวันเดินทางไปฮอกวอตส์นะคะ ในหนังสือจะเดินทางวันที่หนึ่งกันยายนเวลา สิบเอ็ดโมง ส่วนในภาพยนตร์จะเดินทางวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมเวลา สิบเอ็ดโมง ซึ่งเป็นวันเกิดแฮร์รี่นะคะ โดยนะคะในภาพยนตร์นะคะ แฮกริดมากดปรากฏตัวมารับแฮร์รี่ที่กระท่อมกลางทะเลตอนกลางคืน จากนั้นก็เดินทางเข้าลอนดอนซื้อของสำหรับใช้ที่โรงเรียนตั้งแต่เช้า ซื้อเสร็จพากินอาหารต่อที่ร้านหม้อใหญ่รั่ว แล้วก็พาไปส่งที่สถานีคิงครอส และให้ตั๋วคือทำทุกอย่างในวันเดียวนะคะ ซึ่งแตกต่างจากในหนังสือนะคะ ซึ่งในหนังสือนะคะ แฮกริดมาปรากฏตัวที่กระท่อมกลางทะเลตอนกลางคืนนะคะ แต่ว่า แต่ว่าคนที่พาแฮร์รี่ไปส่งที่สถานีคิงครอสเนี่ยจะเป็นครอบครัวลุงเวอร์นอนนะคะ ซึ่งแฮร์รี่เนี่ยกลับมาอยู่บ้านก่อนสักพักหนึ่งเพื่อรอวันเปิดเทอมนะคะ โดยที่ครอบครัวลุงเวอร์นอนนะคะ ก็ได้เป็นคนมาส่งแฮร์รี่ที่สถานีคิงครอสนะคะ แต่ว่าแฮร์รี่เนี่ยก็ไม่รู้วิธีการเดินทางไปฮอกวอตส์อยู่ดีนะคะ แล้วแฮร์รี่ก็ไปเจอกับครอบครัววิสลีย์นะคะ จึงทำให้เดินทางไปได้ถูกต้องนะคะ ต่อมาจะเป็นคาถาแรกที่ออกเสียงร่ายในเรื่องนะคะ โดยในหนังสือคาถาแรกที่ใช้คือ Alohomora เป็นคาถาสะเดาะกุญแจซึ่งเฮอร์ไมโอนี่ใช้ในการเปิดประตูเข้าไปในเขตระเบียงต้องห้ามชั้นสามนะคะ ที่ไปเจอกับหมาสามหัวนะคะ ส่วนในภาพยนตร์นะคะ คาถาแรกที่ใช้คือ Oculus Reparo เป็นคาถาซ่อมแว่นตาของแฮร์รี่ที่เฮอร์ไมโอนี่ใช้บนรถไฟระหว่างทางไปโรงเรียนฮอกวอตส์นะคะ โดยประเด็นเรื่องการใช้คาถาเนี่ยเป็นประเด็นที่ทำให้แตกต่างจากในหนังสืออยู่มากนะคะ เพราะว่า ในหนังสือเนี่ยเด็กที่ยังไม่ได้บรรลุนิติภาวะจะไม่สามารถใช้คาถานอกโรงเรียน โดยที่ไม่มีผู้ใหญ่ควบคุมหรือใช้ต่อหน้ามักเกิลพร่ำเพรื่อนะคะ อีกอย่างในหนังสือก็มีการระบุชัดเจนว่านักเรียนทุกคนจะได้รับจดหมายแจ้งเตือนไม่ให้ใช้เวทมนต์ช่วงปิดเทอม แต่เฮอร์ไมโอนี่เนี่ย ใช้คาถาตั้งแต่วันที่กำลังไปเรียนเลย ซึ่ง การใช้คาถาของเฮอร์ไมโอนี่เนี่ยมันก็ยังดูไม่มีเหตุผลเท่าไหร่ว่าทำไมเด็กที่เพิ่งรู้ว่าตัวเองเป็นแม่มดได้ไม่นานจึงจะสามารถใช้คาถาอะไรเองได้เลยโดยที่ยังไม่ได้เข้าเรียนด้วยซ้ำนะคะ ต่อมาจะเป็นลำดับชื่อนักเรียนที่เข้าพิธีคัดสรรเข้าบ้านนะคะ ในหนังสือเนี่ยจะเรียงลำดับตามตัวอักษร A ถึง Z ของนามสกุลนะคะ คนแรกที่ถูกเรียกชื่อก็คือ แฮนนา อับบอตนะคะ โดยจะเป็นตัว A นะคะ ส่วนในภาพยนตร์เนี่ย จะเรียงลำดับตามใจของผู้กำกับเลยนะคะ คนแรกที่ถูกเรียกชื่อก็คือ เฮอร์ไมโอนี่ เกรนเจอร์นะคะ คนที่สอง เดโก มัลฟอย ต่อมาซูซานโบน ต่อมารอน วีสลีย์ และก็แฮร์รี่ พอตเตอร์นะคะ ต่อมาจะเป็นเรื่องแก๊งเจ้าแห่งความบังเอิญที่เจอเจ้าตัวปุกปุยนะคะ โดยในหนังสือเนี่ยแฮร์รี่ รอน เฮอร์ไมโอนี่ แล้วก็เนวิลนะคะ บังเอิญไปเจอปุกปุย เพราะว่าแฮร์รี่กับรอนเนี่ยจะออกไปสู้กับพวกมัลฟอยนะคะ แล้วก็เฮอร์ไมโอนี่เนี่ยมาห้าม แต่ว่าไม่สำเร็จก็เลยจะเข้าหอ แต่ว่าสุภาพสตรีอ้วนไม่อยู่จึงทำให้เข้าหอไม่ได้นะคะ ส่วนเนวิลเนี่ยก็กลับมาจากห้องพยาบาล แต่ว่าเข้าหอไม่ได้ทั้งสี่คนเลยไปด้วยกันจนบังเอิญไปเจอฟิลกับคุณนายนอริสนะคะ จนต้องวิ่งหนี แต่ก็ไปเจอพีฟอีกนะคะ เลยต้องไปซ่อนตัวในห้องที่มีเจ้าปุกปุยอยู่นะคะ โดยในภาพยนตร์นะคะ แฮร์รี่ รอน เฮอร์ไมโอนี่เนี่ยบังเอิญไปเจอปุกปุย เพราะว่าบันไดเนี่ยเปลี่ยนทิศทาง ก็คือเหมือนหลงทางนั่นเองนะคะ และทั้งสามคนก็ไปเจอ คุณนายนอริสเข้าก็เลยรีบวิ่งหนีเพราะกลัวจะเจอฟิลนะคะ แล้วก็เดินมั่วๆจนไปเจอปุกปุยนั่นเองนะคะ ต่อมาก็จะเป็นแก๊งโดนกักบริเวณนะคะ ในหนังสือเนี่ย แฮร์รี่ เฮอร์ไมโอนี่ เนวิล เดโก มัลฟอย โดนกักบริเวณ เพราะทุกคนเดินเที่ยวเล่นในโรงเรียนตอนกลางคืน โดยเดโกมาฟ้องอาจารย์มักกอนนากัล ส่วนเนวิลเนี่ยเข้ามาเกี่ยวเพราะตั้งใจจะมาเตือนแฮร์รี่แล้วก็เฮอร์ไมโอนี่ ส่วนแฮร์รี่กับเฮอร์ไมโอนี่ก็โดนจับได้เพราะลืมผ้าคลุมล่องหนไว้บนหอคอยหลังจากจัดการเอา นอร์เบิร์ตไปกับเพื่อนชาลีได้แล้วนะคะ ซึ่งนอร์เบิร์ตเนี่ยจะเป็นมังกรที่แฮกริดได้เลี้ยงไว้นะคะ แต่ว่ามันผิดกฎหมายนะคะ และก็แฮกริดเนี่ยก็มีโอกาสได้เลี้ยงลูกมังกรนานกว่าในแบบภาพยนตร์นะคะ ไม่ใช่ถูกจับได้รวดเร็วขนาดนั้น อีกอย่างคนที่จัดการติดต่อเรื่องให้นอร์เบิร์ตไปโรมาเนียก็คือพวกแฮร์รี่นะคะ โดยให้พี่ชายของรอนนั่นก็คือชาลีเนี่ยมารับไปดูแลแทนนะคะ ต่อมาจะเป็นด่านป้องกันศิลาอาถรรพ์นะคะ ในหนังสือเนี่ยแฮร์รี่จะใช้ขลุ่ยของแฮกริดนะคะ ที่แฮกริดให้มาในการทำให้ปลุกปุยหลับในห้องแรกนะคะ ส่วนห้องต่อมาเนี่ยจะเป็นในห้องของอาจารย์ฟิกวิกนะคะ ห้องที่มีกุญแจบินได้นะคะ ทั้งสามคนเนี่ยช่วยกันขี่ไม้กวาดนะแล้วก็ช่วยกันดักจับกุญแจบินได้นะคะ ซึ่งแตกต่างจากในภาพยนตร์ซึ่งแฮร์รี่ขี่ไม้กวาดคนเดียวนะคะ ต่อมาก็ยังมีห้องของชาวหมากรุกพ่อมดก็จะเป็นตามในภาพยนตร์นะคะ ซึ่งเป็นห้องที่อาจารย์มักกอนนากัลเสกคาถาไว้นะคะ แล้วก็ยังจะมีในส่วนของโทรที่เพิ่มขึ้นมานะคะ ซึ่งสลบอยู่นะคะ แล้วก็ยังมีห้องแก้ไขปริศนาที่อาจารย์สเนปลงคาถาไว้โดยการให้เลือกกินน้ำยา โดยในห้องนี้เนี่ยเฮอร์ไมโอนี่ได้โชว์ทักษะการคิดในด่านกวดยาของสเนปและให้แฮร์รี่เข้าไปในห้องต่อไปที่มีศิลาอาถรรพ์ด้วยนะคะ ซึ่งในภาพยนตร์เนี่ยไม่มีการใช้ขลุ่ยของแฮกริดแต่เป็นการลงเวทมนต์ดีดพิณทิ้งไว้นะคะ แล้วก็เฮอร์ไมโอนี่เนี่ยต้องอยู่ดูแลรอน ในฉากหลังแข่งหมากรุกเวทมนต์เสร็จนะคะ โดยน่าเสียดายที่ควรที่จะเห็นเฮอร์ไมโอนี่ได้แสดงความสามารถ เพิ่มเติมมาอีกหน่อยนะคะ ซึ่งก็ครบแล้วนะคะสำหรับความแตกต่างระหว่างในหนังสือกับภาพยนตร์นะคะ ซึ่งอันนี้เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งนะคะ เพราะว่าในความจริงแล้วเนี่ยในหนังสือเนี่ยยังมีเนื้อหาเพิ่มเติมอีกมากมายเลยนะคะ ที่ภาพยนตร์ไม่ได้กล่าวถึงนะคะ ถ้าใครว่างๆก็สามารถไปอ่านหนังสือดูได้นะคะ แล้วจะพบว่ามันมีอะไรในโลกเวทมนต์มากกว่าในที่ภาพยนตร์เอ่ยถึงนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนที่รับฟังมาจนจบนะคะ ก็เพิ่งอ่านใหม่ๆอาจจะมีตรงไหนผิดพลาดไปบ้างก็ขออภัยนะคะ